สวัสดีค่ะสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ขอนำทุกท่านรับชมการถ่ายทอดสดพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายเศรษฐา ทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งขณะนี้เราอยู่กันที่ทำการพรรคเพื่อไทยถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพมหานครค่ะ
ครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับได้มีการประชุมร่วมของรัฐสภามีวาระพิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้ลงมติด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสองสภาด้วยคะแนนเห็นชอบ 482 เสียงให้นายเศรษฐา ทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปตามรัฐธรรมนูญประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวันมูฮัมหมัดนอมทานำรายชื่อนายเศรษฐา ทวีสินขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายเศรษฐา ทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะโดยมีประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการค่ะ
สำหรับในส่วนของประวัตินายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยนะครับนายเศรษฐา ทวีสินเกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2505 ปัจจุบันอายุ 61 ปี เป็นบุตรชายของร้อยเอกอำนวยทวีสินและนางสาวชดช้อยจูตระกูลสมรสกับแพทย์หญิงภักพิไลทวีสินมีบุตรธิดารวม 3 คนนายเศรษฐา ทวีสินสำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์ วิโรธประสานมิตรจากนั้นไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกาในระดับไฮสคูลและจบการศึกษาในระดับปริญญาตรีในสาขาเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งรัฐแมสซาชูเซตส์ปริญญาโทในสาขาบริหารธุรกิจด้านการเงินจาก บัณฑิตวิทยาลัยเครมอนต์ของสหรัฐอเมริกาครับ
สำหรับลำดับขั้นตอนพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายเศรษฐา ทวีสินดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีดังนี้นะคะ นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเข้าภายในห้องพิธีการนายเศรษฐา ทวีสินถวายความเคารพ นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเชิญพระบรมราชโองการวางเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐา ทวีสินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจากนั้นกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
ซึ่งหลังจากในพิธีนี้เสร็จสิ้นลงนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งนายกรัฐมนตรีจะพิจารณารายชื่อบุคคลที่มีคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีอีกไม่เกิน35คนเพื่อนำรายชื่อขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีโดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งรัฐมนตรีนะครับโดยเมื่อคณะรัฐมนตรีเข้าพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็จะถือเป็นการเริ่มปฏิบัติหน้าที่และคณะรัฐมนตรีชุดเก่าจะสิ้นสุดการปฏิบัติหน้าที่ลงและหลังจากนั้นคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จะแถลงนโยบายต่อรัฐสภาภายใน15วันเพื่อรับไม้ต่อในการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเป็นทางการต่อไปครับ
บัดนี้นางพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเชิญพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาถึงยังชั้น 7 ที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ
ครับซึ่งตามภาพที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับก็จะมี นางนันทวรรณชื่นสิริรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านเขต2พรรคเพื่อไทยในโอกาสที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับได้รอรับเดินทางเข้ามาในห้องประกอบพิธีด้วยครับ
ช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของพิธีการค่ะ
พระบรมราชโองการ ประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติ เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้ง นายเศรษฐา ทวีสิน เป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา จึงแต่งตั้งให้ นายเศรษฐา ทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ตามความในมาตรา 158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 22 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 เป็นปีที่ 8 ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายวันมูฮัมหมัดนอมะทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร
นายเศรษฐา ทวีสินเปิดกรวยกระทงดอกไม้ถวายสักการะและถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ครับซึ่งตอนนี้กำลังทักทายพูดคุยกับบรรดาแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่เดินทางมาตามภาพที่จะได้เห็นก็มีทั้งนางสาวแพทองธารชินวัตรครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วมีคุณสุวัสดิ์ลิปตะพันลบคุณอนุทินชาญวีรกูลมีทั้งทางด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก้มกราบนะครับในส่วนของบิดาของภริยาท่านนะครับท่านเดินทางมาด้วยนะครับวันนี้มีท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทคุณสนธยาคุณปลื้มคุณสุชาติตันเจริญมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้บริหารพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ มีคุณสุทินคลังแสงมีหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้
ค่ะ ซึ่งเราจะได้เห็นครอบครัวของ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ พิไลทวีสินภริยาและบุตรสาวค่ะคุณชนันดาทวีสินค่ะ
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กระผมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นสุภสิริมงคลแก่ชีวิต และขวัญกำลังใจอันสูงสุด แก่กระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้ กระผมมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และขอเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ทั้งจักมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลัง ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชน และความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติ สนองพระราชปณิธานตามพระปฐมบรมราชโองการ และตามเจตนารมณ์ ของรัฐธรรมนูญ ทุกประการ ในวาระที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันนี้ ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ที่ผ่านมา ขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทย ข้าราชการพลเรือน ตำรวจ ทหาร และหน่วยงานทุกภาคส่วน ขอขอบคุณพรรคร่วมรัฐบาล ที่สนับสนุน ตลอดจนภาคประชาสังคม เอกชน สำหรับความเชื่อมั่น และความไว้วางใจให้ผม ได้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดิน พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพ ผมขอยืนยันว่า ผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐานจริยธรรม และความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ผมมั่นใจว่า4 ปีต่อจากนี้ จะเป็น4 ปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญ เรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ รายได้ รายจ่าย ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ความมั่นคง สังคม การต่างประเทศ สิ่งแวดล้อม กฎหมาย และกระบวนการยุติธรรม การทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอีกมากมาย ที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียม และความยากลำบาก ผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤตบรรเทาปัญหา สร้างการพัฒนา การเปลี่ยนแปลงในระดับมหภาค ไปจนถึงในภาคของครัวเรือน ขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า บริหารงบประมาณภาครัฐอย่างโปร่งใส มีประสิทธิภาพเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ สร้างความร่วมมือเชิงบวกกับภาคเอกชน ภาคต่างประเทศ ทำให้ภาคประชาชน และราชการ เติบโตไป พร้อมๆกัน ผมมีความตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทย ทุกภาคส่วน สร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์ เคารพความแตกต่าง ทางความคิด และเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมาย สร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง และตรงไปตรงมา ในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดัน ร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาล เพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้า พี่น้องประชาชนที่เคารพ ผมขอให้คำมั่นว่า รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย จะทำงานอย่างหนัก เพื่อบำบัดความทุกข์ สร้างความสุข นำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทย และคนทุกกลุ่ม อย่างทั่วถึง และเท่าเทียม ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่ เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัย เป็นประเทศที่มีเกียรติ และศักดิ์ศรี ในเวทีนานาชาติอีกครั้ง ผมนายเศรษฐา ทวีสิน จะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี ที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเท ทำงานหนัก รับฟังเสียงของประชาชน นำความสามัคคีกลับคืนสู่คนในชาติ นำพาประเทศไทยไปข้างหน้า และสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ
พิธีรับพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้นายเศรษฐา ทวีสิน ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะในช่วงเวลานี้ขอนำทุกท่านชมรายการปกติของทางสถานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ